สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเปียโนอ่ะมาวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
เราจะมีรถตู้นะคะ ใครที่อยากจะเที่ยวแคมป์นะคะ
อืม
เอารถไปทำเป็นรถบ้านก็ได้ หรือว่าไปเที่ยวแคมป์กางเต็นท์นอนหรือว่าอะไร
ค่ะ
คันนี้แหละ
อืม
เหมาะสุดหรือจะไปบรรทุก
ค่ะ อืม
มอไซค์ขนของอะไรได้หมดนะคะ เป็นรถตู้ไฮเอทหลังคาเตี้ย
ค่ะ
เข้าใต้ดินหรือว่าห้างชั้นใต้ดินได้หมดนะคะคันนี้นะคะจะเป็นปีอะไรคะ
ค่ะ อืม ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้
ค่ะ
Toyota Hiace เนาะ เป็น ดี โฟร์ ดี
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นโม่งน้อย อ่า
คอยล้าง
ใช่ โม่งน้อยคอยรักค่ะ
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วเครื่อง สามพัน นะคะ ตัวดีเซลนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้สามารถที่จะจัดได้เต็มนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อนะคะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ต้องเป็นคันนี้เลย
ค่ะ
ต้องรีบหน่อยนะ เพราะบอกได้เลยว่าในตลาดไม่มีของนะคะ มีแค่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้น
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูโฉมหน้าและภายในของเขากันไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้จะเป็นรถตู้ไฮเอท
ค่ะ
หลังคาเตี้ยนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาทเท่านั้นเอง ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นหน้ายาวตัวสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เครื่อง สามพัน ไปเลยค่ะที่รัก ตัวนี้นะคะ
อ่า
ด้านข้างของเขาเราก็จะมีการเจาะกระจกให้ครึ่งหนึ่งเลยนะ
อืม
เนี่ยกระจกสามารถที่จะเปิดได้นะคะข้างในนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ให้ดูก่อนเบาๆนะคะ มีเบาะให้อีกหนึ่งแถวอุปกรณ์คู่มือทุกอย่างครบและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ใครอยากจะเอาอันนี้ออกได้นะตัวกั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูไปดู
อ่า
body รอบๆก่อน อันนี้ให้ดูแค่น้ำหนัก
ถ้าพี่เหมียวแบบว่ามีคันนี้พี่เหมียวจะเอาไปทำอะไรคะ
ก็หนึ่งถ้าพี่จะเอาไปนะ
ค่ะ
พี่จะเอาไปทำรถบ้านก็ได้นะคะ
อืม
รถบ้านเที่ยวอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็หรือว่าจะใครอยากจะเอาไปใส่มอไซค์ก็ได้บางคนก็เอาไปใส่มอไซค์หรือบรรทุกผ้าขายของได้หมดส่วนมากคนเขาไม่ค่อยชอบรถตู้
อืม อืม สูงสูง
อ่าใช่ เพราะมันจะเป็นเมตรหกเมตรเจ็ดอย่างเงี้ย
เข้ายาก
มันเข้าชั้นใต้ดินหรือว่า
ห้างอย่างเงี้ยเนาะ
ลอดอะไรอย่างงี้ไม่ได้ ใช่ แล้วเวลา
ใช่
ใส่กระบะเนี่ย เวลาใส่ของมันก็จะแนวตรง
ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่
ขับมันจะโคลงเคง แต่เนี้ยแนวนอนสามารถที่จะใส่สูงได้เลย
อืม ถูกต้อง
นะคะ
ค่ะ
แถมเบาะไปด้วยอีกหนึ่งแถว
ใช่แถมเบาะอันเนี้ยคือแบบว่าขนคนก็ได้ด้วยค่ะ
ใช่ ไม่เอาออกนะ เบาะให้ไปด้วยหนึ่งแถวนะคะใครอยากจะเอาแผงกั้นข้างหลังออกก็เอาออกได้นะคะอ่ะ
อืม ค่ะ
มา และที่สำคัญนะ เวลาใครจะใส่ของข้างในเนี่ยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะโดนทุบกระจก
เออ ใช่
มีอะไร
ก็กังวลอยู่เวลาใส่ของเข้าไปแล้วเวลาแบบขับรถไปแล้วมันจะโดนกระจกเนาะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเขามีกรงมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
กัน กันขโมยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องโดยสารกันไปค่ะ
ค่ะ
ส่วนด้านหน้านะคะ ความปลอดภัยของเราเนี่ยจะมีแอร์แบ็กทั้งคู่ไม่ต้องห่วงนะคะ แอร์แบ็กทั้งคนนั่ง
ค่ะ คู่เลยเนาะ
คนขับนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าปีใหม่ปี
ค่ะ
สิบเก้า
อืม
แล้วได้เครื่องตัวสุดท้ายเครื่องสามพัน
ใช่ ค่ะ
ประหยัดน้ำมันมากนะคะตัวนี้โฉมใหม่
อืม ค่ะ อืม
เบาะด้านหน้าสามารถรวมคนขับด้วยนั่งได้สามท่าน
ค่ะ ไอตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย เจ วี ซี
เครื่องเสียง
อ่า เป็นเครื่องเสียงแต่ว่าเป็นตัวใหม่
สามารถ เสียบ ยู เอส บีได้
อืม สองพันสิบเก้า อะเนาะ แล้วก็แบบว่าไม่โทรมไม่ช้ำเลย
ค่ะ ไปดูข้างหลังกันหน่อยไหม
อยากดูข้างหลังค่ะ
ไป
ไป อันนี้คือแบบว่าทำอะไรได้หลายอย่างอะ
อืม นะคะ
ค่ะ คุ้ม
ก็สมมุตินะคะ เนี่ยค่ะที่แนะนำไปตัวนี้นะคะ เชิญตากล้องได้เลยเนี่ยนะคะ อันนี้แค่ยิงซิลิโคนเนี่ยค่ะ เราสามารถดึงออกได้
อืม
เพราะบางคนบอกโอ๊ยไม่อยากได้ที่กั้น เนี่ยดึงออกได้เลยนะ
อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ยอยากนั่งที่กั้น
ค่ะ
คนขับกับข้างหลังส่วนตัวก็แยกกัน
อืม
แต่ส่วนมากบางคนเขาก็เอาออกค่ะ แล้วแต่ลูกค้านะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เอาเบาะบรรทุกของเยอะก็เอาเบาะออกได้นะคะ
อืม
ไขข้างล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ในท้องตลาดจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
นะคะ ในท้องตลาดจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะมีที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้น และที่สำคัญนะไมล์น้อยด้วย
ใช่
ไมล์อยู่ประมาณแค่แสนต้นเท่านั้นนะคะ
อืม
คันนี้อีกหนึ่งคันปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สามพัน ราคา
ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุ้มมาก
ใครอยากได้รถสวยรถดีการันตี
ค่ะ
ราคาถูกนะคะ ต้องที่นี่เลย
ค่ะ กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะ
ใครอยากได้รถดีรถสวยติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นั่นเองหรือ
หรือเบอร์แอดมินนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ตามนี้เลย
ขอบคุณคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย